สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าไทยพาณิชย์นะคะ หากคุณทำสมุดบัญชีหายจะต้องดำเนินการอย่างไร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันในปี 2564 นี้นะคะ ว่าในกรณีที่เราเป็นลูกค้าของทางธนาคารไทยพาณิชย์ หากพบว่า คุณทำสมุดบัญชีหายนะคะ หายไปไหนอะหาไม่เจอนะ ก็คุณจะต้องไปออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ใช่ไหมล่ะคะสำหรับวิธีการดำเนินการของทางธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณไปติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใกล้บ้านนะ สาขาที่คุณสะดวก ไม่จำเป็นต้องเป็นสาขาที่คุณเปิดบัญชีเล่มนั้นก็ได้นะ และก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าสมุดบัญชีหายอ๋อและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องพกใบแจ้งความไปด้วย ไปแค่ตัวและบัตรประชาชนนะคะ เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีเล่มนั้นจริงๆ เมื่อคุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเขาก็จะนำบัตรประชาชนของคุณเนี่ยไปตรวจสอบไปยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆนะเซ็นเอกสารกันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่เล่มละ 100 บาทนะคะ ในการทดแทนสมุดบัญชีเล่มที่เราทำหายไปนั่นเองนะเพียงแค่คุณเตรียมบัตรประชาชนไป ไม่ต้องมีใบแจ้งความนะคะ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียม 100 บาท ก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยบอกว่าไลฟ์สไตล์ดีมากๆ ชีวิตสะดวกมากสำหรับท่านใดที่ใช้สมุดเนี่ยจนเต็มแล้วจะต้องต่อและยกขึ้นสมุดเล่มใหม่นะคุณสามารถที่จะไปไทยพาณิชย์ที่ใกล้บ้านคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ สาขาที่คุณสะดวกได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นสาขาที่คุณเปิดบัญชีตั้งแต่แรกเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และพบกันใหม่กับคลิปดีๆ มีประโยชน์ทางด้านการเงินแบบนี้ที่เรานำมาแบ่งปันกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ